I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีครับที่นี่คูโบต้าสรรค์วิทยุสุพรรณบุรีครับพบกับผมเซลเต้และผมมากับเจ้าแทรกเตอร์คูโบต้าเจ้าแทรกเตอร์คูโบต้า L4018SP ด้านซ้ายมือผมครับและเจ้าแทรกเตอร์คูโบต้า ขนาด 50 แรงม้าครับ L5018SP ครับผม ถามว่าทำไมผมถึงเอา รุ่น L Series ยอดนิยมรุ่นยอดฮิต 2 ขนาดมาพูดถึงเนื่องด้วยรถทั้ง2รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีพูดได้เลยว่าขายดีที่สุดหรือขายดีทุกฤดูกาลนะครับทั้ง2รุ่นนี้ 40 แรงม้าและ 50 แรงม้าลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดข้อเปรียบเทียบว่า อยากออกรถขนาดกลาง L Series แต่ยังลังเลอยู่ว่าจะดูเป็น 40 แรงม้าดีหรือ 50 แรงม้าดีผมขอเริ่มต้นด้วย L4018SP ก่อนแล้วกันนะครับเจ้ารถแทรกเตอร์คันนี้นะครับเป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 40 แรงม้าตามชื่อรุ่นเลยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าแบบ Direct Injection 3 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับซึ่งเจ้ารถแทรกเตอร์คันนี้มีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 1,826 ซีซี แรงบิด 121 นิวตันเมตรที่รอบเครื่องยนต์ 2,700 รอบถ้าเราดูสัดส่วนเจ้าคันนี้ให้เราเข้าใจง่ายๆว่าความกว้างของตัวรถเนี่ยครับความกว้างของช่วงล้อขอบล้อซ้ายถึงขอบล้อขวาเนี่ยนะครับ1เมตรกับอีก40 เซนและระยะฐานล้อเนี่ยระยะฐานล้อของเจ้าแทรกเตอร์คันนี้นะครับจะอยู่ที่1 เมตร 60 1เมตร 60 เซนนะครับเจ้าแทรกเตอร์คันนี้นะครับอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยติดตั้งร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงตราช้างนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงใบมีด ดันดินหน้าคานบน พร้อมชุด front guard ตัวกันป้องกันกระแทกหรือว่าป้องกันสิ่ง กีดขวางอะไรแล้วแต่ที่จะมา มีผลกระทบต่อกระจังหน้าโคมไฟ หม้อน้ำอะไรพวกเกี่ยวกับแบตเตอรี่อะไรเงี้ยครับตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับแต่ถ้าลูกค้าเลือกที่จะไม่ติดตั้งก็ได้นะครับราคาก็จะถูกลง นะครับอันนี้ใบมีดความกว้างของตัวใบมีดตัวนี้นะครับจะอยู่ที่1เมตร60นะครับชื่อรุ่นจริงคือ SD 162ก็ให้เราเข้าใจว่าประมาณเมตร60เมตร60เซนนะครับเมตร62เนาะซึ่งใบมีดตัวเนี้ยเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับเราไม่ใช้เราก็ถอดสลักตรงนี้ออกได้ครับผมพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์ไปแล้วใช่ไหมครับผมขออนุญาตให้ท่านผู้ชมได้ดูภายในของเครื่องยนต์นะครับภายในของเครื่องยนต์นี่คือสภาพ ห้องเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศ หม้อแบตเตอรี่หม้อ ถัง ถังพักของน้ำยาหล่อเย็นนะครับหม้อน้ำอะไรต่างๆ เครื่องยนต์ อันนี้คือที่ผมกล่าวไปเลย เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าแบบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ3สูบ4จังหวะนะครับที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ยถังน้ำมันเนี่ยจะบรรจุได้สูงถึง 40 ลิตรเลย ตามชื่อรุ่นเลยเนาะ 40 แรงม้า 40 ลิตร พื้นที่ใต้ท้องรถเนี่ยจะอยู่ที่ 33.5 เซนติเมตร ถ้าเราเลือกเป็นใบมีดคานบนเนี่ยเราก็จะไม่เสียพื้นที่ใต้ท้องรถเลย อันนี้นะข้อดีเลย คือเราจะไม่เสียพื้นที่ใต้ท้องรถ อันนี้คือลักษณะของแทรกเตอร์ 4018 SP เจ้าคันนี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ รุ่นใหม่ของเราเนี่ยก็คือ ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ รุ่น L Series นะครับ จะมีคิ้วตรงนี้ให้ด้วยนะครับ รุ่นใหม่สังเกต ลักษณะของรุ่นใหม่ของเรา แล้วก็อักษรของคูโบต้าจะเป็น ตัวสติกเกอร์แบบนี้นะครับโดยสติกเกอร์ตัวนูนเป็นแบบ นวัตกรรมเพื่ออนาคตเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์เนาะ L4018 SP นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อรุ่นของใบมีดของคูโบต้าเราตราช้างนะครับ นี่ถ้าเราจะถอดก็ถอดได้นะ เห็นสลักตัวนี้ไหมครับ ถอดใบมีดคานบนเนี่ยถอดได้เลยเดี๋ยวเราจะมาถอดสลักตรงนี้ก็ได้ ถอดเฉพาะตัวใบนะครับตัวใบดัน หรือจะถอดทั้งชุดเลยก็ได้ คือผู้ดูแลตัวรถสามารถในกรณีที่จะไม่ใช้นะครับพวงมาลัย power แบบรวมชุดนะครับ ก็หายห่วงในกรณีที่ขับเคลื่อนขับได้สบายไม่หนักเป็นระบบ power รวมชุดเลยนะครับ ตัวนี้ว่ากันด้วยเรื่องของเกียร์ของเจ้าแทรกเตอร์คันนี้นะครับ เกียร์หลักเนี่ยเป็นเกียร์ constant mate นะครับ constant mate หมายถึงว่าเวลาเราจะเปลี่ยนเกียร์หลักเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องหยุดรถให้สนิทนะครับเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์หลักได้เลย เจ้าคันนี้มีเกียร์หลักอยู่ที่ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง และเกียร์เปลี่ยนทิศทางเนี่ย Synchro Shuttle นี่ครับที่เราเห็นอยู่บนบังโคลนด้านหลังบังโคลนด้านหลังเขาเรียกว่าคือรุ่นของเราเนี่ยเราจะติดสติกเกอร์ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าเป็นมีเกียร์แบบเปลี่ยนทิศทางแบบ Synchro Shuttle นั่นหมายถึงเกียร์ Synchro Shuttle เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนทิศทางเดินหน้าถอยหลัง โดยไม่ต้องหยุดรถสนิท แต่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ตัวนี้ต้องเหยียบคลัตช์ช่วยความหมายของ Synchro Shuttle นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแทรกเตอร์แบบขับเคลื่อน4ล้อ เราสามารถเลือกได้ว่าจะขับเคลื่อนเพียงล้อหลัง หรือจะขับเคลื่อนไปควบคู่กับคู่หน้าด้วยก็ได้ เนื่องจากของคูโบต้าเราก็ต้องขับเคลื่อน4ล้อทุกรุ่น เพราะว่ามีความจำเป็นต้องใช้ให้สู้งานได้นะครับ มีระบบล็อกกันฟรีล้อหลังนะครับ ในกรณีที่ติดลม ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เนื่องจากว่าจะมีผลต่อระบบเฟืองนะครับ เฟืองอาจจะทำให้เฟืองแตกได้ แต่ถ้าจะใช้จริงๆก็มีข้อแนะนำการใช้อยู่ เราจะต้องมั่นใจได้เลยว่ารถเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ตรงเท่านั้น และใช้รอบเครื่องต่ำ โดยที่ว่าเราจะไม่ไปยุ่งกับคันเร่งนะครับ ห้ามใช้คันเร่งมือ ห้ามใช้คันเร่งเท้า เท้าขวาเราเนี่ยจะไปอยู่ที่ล็อกกันฟรีเมื่อพูดถึงเรื่องเกียร์แล้วเกียร์ power take off PTO ที่ส่งกำลังไปที่ชุดหางปั่นนะเนาะมีอยู่ด้วยกัน 2 ระดับ ระดับแรกจะอยู่ 540 รอบต่อนาทีนะครับเป็นหัวเกียร์ชุดสีเหลืองอะครับมีอยู่ด้วยกัน 2 ระดับ ระดับที่ 2 ระดับที่สูงก็คือ 750 รอบต่อนาที ใช้งานก็ขึ้นไป แนะนำเลยเวลาจะขึ้นไปขับขี่หรือขึ้นไปทำงานเนี่ยก็ถ้าแนะนำเลยคือเราอย่าพยายามไปโหนชุดพวงมาลัยนะครับข้อแนะนำการดูแลบำรุงรักษาเนาะในกรณีที่เราขึ้นลงก็มือซ้ายก็จับตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้จับพวงมาลัยนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อการสึกหรอของชุดคอพวงมาลัยนะครับ แล้วก็นั่งขับขี่ได้เลย มี safety belt ให้ก็ป้องกันความเสี่ยงได้นะครับในกรณีพลิกคว่ำเพราะว่าชุดโครงหลังคาที่ป้องกันผู้ขับขี่ในกรณีพลิกคว่ำอยู่แล้วนะครับ มาตรวัดเนี่ยครับมาตรวัดของตัว L series เนี่ยจะเป็นมาตรวัดแบบLCD เนาะในกรณีที่เราจะดูชั่วโมงการทำงานก็จะเป็นระบบดิจิตอลเลยนะรอบของเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับเกจวัดน้ำมันนะครับความร้อนของหม้อน้ำไฟเลี้ยวไฟแจ้งเตือนหม้อน้ำไฟแจ้งเตือนความร้อนนะครับขวามือตรงนี้จะเป็นคันเร่งมือนะครับในกรณีที่เราจะใช้รอบเครื่องยนต์ที่คงที่กรณีที่เราจะใช้ระบบ PTO นะครับตัวนี้ก็เป็น shuttle ที่ผมบอกไปแล้ว ก็คือเหยียบคลัตช์แล้วก็ยก ถ้าเดินหน้าก็สไลด์ไปหน้า ถ้าถอยหลังก็สไลด์มาข้างหลังนะครับ เกียร์หลักจะอยู่ตรงตำแหน่งตรงกลาง ระหว่างขาของผู้ขับขี่นะครับ four wheel นี่จะอยู่นี้เลย จะมีสติกเกอร์ข้อแนะนำในการจะใช้ four wheel หรือขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยถ้าเราดึงขึ้นเนี่ยคือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแต่ถ้าเรากดลงเนี่ยคือขับเคลื่อนสองล้อนะครับใกล้ๆกับคันเกียร์หลักนะครับก็จะอยู่นี้เลยเป็น PTO เนี่ยเข้าใจง่ายคือจะเป็นหัวสีเหลืองเนาะเวลาเราจะตั้งเปิดอะไรเงี้ยถ้าอยู่ตรงกลางก็อยู่ตำแหน่ง ว่างนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ ถ้าเราจะใช้เราก็เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าได้เลยเข้าใช้งานนะครับ พวกสวิตช์คันควบคุมอะไรก็จะอยู่ที่ ตำแหน่งที่ควบคุมง่ายนะครับมีไฟหน้าไฟ ไฟต่ำไฟสูง ไฟผ่าหมากนะครับ บีบไฟแต่สัญญาณเตือนอะไรเงี้ยครับ ครับ อันนี้คือคันควบคุมใบมีดนะครับคันเร่งเท้าก็อยู่ ใช้งานสะดวกนะครับ คันเร่งเท้า อันนี้เบรกครับผมเบรกครับ control หางนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ control หาง อันนี้ control ใบมีดนะครับที่ผมจับ L Series ครับก็ เป็นรถขนาดที่ไม่เล็กจนเกินไปและไม่ใหญ่จนเกินไป ถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้เลยน่าสามารถบรรจุเติมได้ง่าย ก็ข้อแนะนำเวลาจะเติม หาผ้าอะไรครับมาลองนะครับลองรอบๆ ช่วยยืดอายุการใช้งานของสีเนาะ เราก็เทน้ำมันแล้วก็แนะนำให้มีชุดอุปกรณ์ด้วยนะครับL Series รุ่นใหม่นะครับ มีทั้งหมดทุกรุ่น L32 L40 และ L50 นะครับ วางชุดอุปกรณ์เครื่องมือได้ ตรงนี้ก็เป็น power outlet 12 โวลต์นะครับ อันนี้ไฟส่งท้ายครับปรับได้ เปิดปิดเป็นไฟเลย แนะนำให้ขึ้นลงเฉพาะทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าด้านซ้ายก็จะมีบันไดให้เนาะแต่ด้านขวาเนี่ยข้อแนะนำคือไว้ขึ้นลงในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น ระยะฐานล้อของเจ้า L40 SP นะครับจะอยู่ที่1เมตร60นะครับ ความกว้างของ เจ้าแทรกเตอร์คันนี้ ขอบล้อซ้ายถึงขอบล้อขวาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,422 มิลลิเมตร คือให้เข้าใจว่าประมาณ1.40 เมตรอะครับเจ้าอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 จุดอยู่แล้ว L4018SP เจ้าคันเนี่ยตัวอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 จุดเนี่ยสามารถยกได้สูงถึง 906 กิโลกรัมและเราสามารถลากจูงบรรทุกอะไรแล้วแต่ได้ 1,000 กิโลกรัมนะครับถ้าถามว่ารถรุ่นนี้ต่อพ่วงกับอุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรได้บ้างก็อย่างเช่น เครื่องปลูกมันสำปะหลัง CP 100 หรือ CP 100F นะครับผานเนี่ยของ L40 คือเราสามารถเลือกได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นผาน4เนาะผานบุกเบิกผาน5ผาน6นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ก็คือถ้าภาษาทางการก็จะเรียกว่าจอบหมุนเนาะจอบหมุนนี่เราสามารถเลือกได้ทั้งทำงานได้ทั้งนาน้ำพื้นที่นาน้ำและนาแห้งนะครับ RZ นี่จะเป็นใบมีดแบบลักษณะตัว L เนาะปั่นดินแห้งได้ตั้งแต่รอบแรกเลยเครื่องตัดหญ้า SX 135นะครับ L4018SP เจ้าคันนี้ได้เนื้องานที่ได้จริงๆคือประมาณ1เมตร20มีอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายครับที่ต่อพ่วงกับ L4018SP เครื่องหว่านปุ๋ยก็ใช้ได้นะครับเครื่องพ่นอเนกประสงค์ถังตัวพ่นอเนกประสงค์เนี่ยจะบรรจุได้สูงถึง320 ลิตรถ้าพูดถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงเนี่ยด้านหน้าเราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นคานล่างหรือคานบนได้นะครับเลือกได้หมดเลยถ้าพูดถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษนะเครื่องอัดฟางก็ใช้ได้นะเครื่องอัดฟางก็ใช้ร่วมได้นะของเราคูโบต้า HB 135นะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนู่นที่ลืมไปไม่ได้เลยคือเจ้าแทรกเตอร์คันนี้เป็นชุดบุ้งกีทั้งตัวมาตรฐานและตัวเกษตรกาศเมื่อต่อพ่วงกับรถเจ้าคันนี้แล้วจะยกได้สูงถึง3เมตร21เซนนะครับเจ้าคันนี้ชื่อรุ่นว่า FL 508นะครับสามารถต่อพ่วงกับเจ้าแทรกเตอร์คูโบต้า L4018SP เจ้าคันนี้ได้ นะครับ ไม่ว่าจะไปตักพืชผลผลิตตักมูลสัตว์ไม่ว่า ตักหินดินทรายอะไรก็แล้วแต่นะครับใช้ร่วมกับเจ้าแทรกเตอร์คันนี้ได้ขนาดของกระทะและล้อยางเจ้าคันนี้ กระทะจะอยู่ที่ 24 นิ้วนะครับส่วนความกว้างของล้อเนี่ยของยางเนี่ยจะอยู่ที่ 12.4 นิ้วล้อหน้าเนี่ยความกว้างของกระทะเนี่ยจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะครับและไอความกว้างของล้อเนี่ยของยางเนี่ยครับจะอยู่ที่ 8 นิ้วสังเกตได้เลยว่าจะมีสติกเกอร์ ข้อแนะนำต่างๆรอบๆตัวรถเลยคือเราคำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นหลักถ้าไม่เข้าใจ เกี่ยวกับการใช้รถเราก็จะมีเนี่ยครับนี่สติกเกอร์ สายด่วนบริการของเซลล์คูโบต้าเราก็โทรติดต่อได้ที่ 1747 นะครับหรือสามารถสแกน QR code เพื่อคู่มือแนะนำสินค้าได้เนี่ยที่ผมกล่าวไปถ้ารถรุ่นใหม่ล่าสุดของคูโบต้าทุกรุ่นทุกผลิตภัณฑ์นะครับรองรับน้ำมันไบโอดีเซล B20 อันนี้เป็นตารางการเปลี่ยนถ่ายนะครับตามชั่วโมงการทำงานจะอยู่นี้เนาะถังน้ำมันก็ที่ผมกล่าวไปแล้วว่าบรรจุได้สูงถึง 40 ลิตรว่ากันด้วยเรื่องของแทรกเตอร์ขนาด 50 แรงม้า L5018SP ตัวนี้นะครับตัวนี้นี่พอดีจริงๆคือแบบเป็นรุ่นยอดนิยมเป็นอันดับต้นๆเลยเพราะเนื่องจากเครื่องยนต์อะไรกำลังสัดส่วนน้ำหนักเตอร์คูโบต้า L4018SP เจ้าคันนี้นะครับน้ำหนักเจ้าคันนี้จะอยู่ที่ 1,200 ตีว่าประมาณตัน2นะครับส่วนเจ้าคันนี้คือน้ำหนักเจ้าคันนี้จะอยู่ที่ 1,490 กิโลกรัมเข้าใจง่ายคือตัน 5 ใบมีดเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่เมตร86นะครับก็ตามชื่อรุ่นเลย FD 186F นะครับที่เราเห็นนี่คืออันนี้จะเป็น front guard ชุด front guard สำหรับเจ้าใบมีดคานล่างเนาะเราก็จะได้ชุด front guard แบบมีทั้งด้านหน้าและด้านข้างเจ้าคันนี้รถแทรกเตอร์ 50 แรงม้าเจ้าคันนี้จะเป็นรถที่มีเครื่องยนต์ขนาด 50 แรงม้าตามชื่อรุ่นเนาะใช้เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าแบบ Direct Injection 4 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำเป็นเครื่องยนต์ที่มีปริมาตรกระบอกสูบ 2,434 ซีซีส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 155 นิวตันเมตรที่รอบเครื่องยนต์ 2,700 รอบพื้นที่ใต้ท้องรถของรถคันนี้นะครับสูงมากสูงกว่า L4018SP อีก L4018SP ความสูงใต้ท้องรถเนี่ยจะอยู่ที่ 33.5 เซนติเมตรนะครับแต่เจ้าแทรกเตอร์คันนี้จะอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับสูงแต่ถ้าเราติดชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เราเห็นเนี่ยเนาะชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่างเนี่ย เราก็จะเสียพื้นที่ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราติดใบมีดคานล่างได้ก็ดีครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะปรับพื้นที่เวลาปรับพื้นที่เนี่ยมันปรับ พื้นที่ได้ดีกว่าถ้าเมื่อเทียบกับคานบนเนาะคือประสิทธิภาพมันดีกว่าเนื่องด้วยน้ำหนักเนี่ยจะมาจาก ด้านหลังเลยถ้าพูดถึงเรื่องชุดพวงมาลัยนะครับในกรณีที่ขับเคลื่อนนะครับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบpower hydrostatic ก็คือตัวนี้จะนิ่มกว่านะครับถ้าเมื่อเทียบกับ L4018S อันนั้นจะเป็นแบบ power พวงมาลัย power แต่ถ้าตัวนี้จะเป็น hydrostatic ก็คือจะ มีความนุ่มกว่านิ่มกว่าในการใช้งานนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยเจ้าคันนี้สัดส่วนเนี่ยคือก็เช่นเดียวกันลุยได้ทั้งงานนาและงานไร่นะครับแต่คันนี้ คือสามารถต่อพ่วงอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลายมากหลากหลายจริงๆเนื่องจากว่าถ้าพูดถึงด้วยอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหน้าเนี่ยเราต่อพ่วงไม่ว่าจะเป็นใบมีดที่เราเห็นเนาะใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่างหรือแบบคานบนที่คล้ายๆเคียงกับ L4018SP ที่เราเห็นตัวใบมีดคานบนยกสูงพิเศษเราก็มีนะครับคือถ้าเป็นตัวใบมีดคานล่างตัวธรรมดาเนี่ยเวลาเรายกเนี่ยมันก็จะยกได้ประมาณ 40 เซนเนาะปากใบมีดจากพื้นถึงปากใบมีดแต่ถ้าเป็นคานบนตัว SD 182เนี่ยจะยกได้สูงถึง 42 เซนก็ไม่ต่างกันมากคือพูดถึงปากใบมีดนะแต่ว่าถ้าคานบนเนี่ยเราก็จะไม่เสียพื้นที่ใต้ท้องรถถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นยกสูงแบบพิเศษ SD 182 ตัว H นะครับ H ที่แปลว่า high ตัวนั้นจะยกได้สูงถึง 80 เซนติเมตรเลยนะครับถ้าผมเทียบถึงระดับความสูงของตัวใบมีดเนี่ยจากการที่ผมประเมินนะก็คือปากใบมีดเนี่ยถ้าตัวคานล่างตัวนี้ยกสุดจะอยู่ที่ระดับประมาณหน้าแข้งของผมนะครับหน้าขาของผมแต่ถ้าเป็นใบมีดคานบนก็จะอยู่ที่ใต้หัวเข่าของผม นะครับระดับใต้หัวเข่าของผมแต่ถ้าเป็นตัวยกสูงพิเศษที่มีกระบอกไฮดรอลิกยกสูงขึ้นไปอีกครับ ตัวนั้น จะมีความสูงที่ 80 เซนติเมตรก็จะอยู่ที่ เหนือหัวเข่าของผมเลยนะครับ จริงๆถ้าถามว่าการใช้งานเนี่ยตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับปรับพื้นที่เนาะ แต่ถ้าว่าเป็นใบมีดคานบนธรรมดาก็เหมาะสำหรับลุยนาน้ำหรือต้องการที่จะทำไร่โดยที่ว่าเราไปทำงานไร่อย่างเช่นไร่มันสำปะหลังเนี่ยก็เราไม่ได้ต้องการความร่องที่สูงมากแต่ถ้าเป็นตัวยกสูงพิเศษเนี่ยสำหรับคนที่ปลูกร่องสูงๆเลยร่องมันสำปะหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการไม่ให้เสียพื้นที่ใต้ท้องรถและต้องการใบมีดที่ยกสูงกว่านั้นนะครับ นี่คือด้านหน้า อีกอย่างหนึ่งถ้าพูดถึงอุปกรณ์ด้านหน้าเนี่ยที่ต่อพ่วงกับ L5018 ที่ผมกล่าวไปเนาะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลายเลยมีทั้งชุดคีบอ้อย HG470 นะครับอันนี้ชุดปากคีบอ้อยเนี่ยที่เราแต่ว่าเราไม่ได้คีบแต่อ้อยนะมันสามารถคีบขึ้นรถบรรทุกรถพ่วงได้เลยรถ10ล้อนะครับเจ้าตัวนั้นสามารถยกน้ำหนักได้สูงถึง250กิโลกรัมเราสามารถคีบอ้อยได้คีบไม้ยางได้คีบไม้อะไรต่างๆที่เราต้องการจะคีบได้เลยนะครับยกได้สูงนะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงบุ้งกีไม่ว่าจะเป็นบุ้งกีมาตรฐาน FL588 หรือชุดบุ้งกีFL588 แบบเกษตรกาศที่มีเขี้ยวแล้วเอาไปตักพืชผลทางการเกษตร นะครับอันนี้คือชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหน้านะเรื่องของชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังจะมีทั้งที่เราเห็นอยู่เนี่ยจริงๆคืออุปกรณ์ต่อพ่วงแบบใช้สำหรับงานนาคือคุณสมบัติพิเศษของเจ้าตัวเนี้ยเป็นจอบหมุนคือถ้าลูกค้าก็จะเรียกว่าโรตารี่เนาะที่เราเห็นเนี่ยมันยกได้สูงมากนะครับยกขึ้นไปปุ๊บแล้วก็พับขึ้นไปอีกตัวเนี้ยเรียกว่าจอบหมุนตราช้าง RX 183F ขีด F F แล้วก็ขีดด้วย S คือเป็นรุ่นพิเศษที่สามารถยกแล้วก็พับขึ้นไปได้ถามว่าทำไมถึงพับขึ้นไปได้เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี้ยจะไม่ได้ใช้แขนกลางนะครับแขนกลางที่ปรับเกลียวหรือว่าใช้แขนกลางที่ร่วมกันกับผานนะแต่จะใช้ตัวหางปลาที่จะมาให้ท่านผู้ชมหรือลูกค้ามาดูได้หางปลามาต่อที่ตัวก้นของรถแทรกเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีแขนกลางแบบสั้นอันนี้จะมาพร้อมชุด อุปกรณ์ต่อพ่วงแบบนี้นะเวลายกขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็แขนกลางเนี่ยก็จะ คือจะพับขึ้นไปเลยถามว่าเหมาะกับพื้นที่แบบไหนข้อดีคือเหมาะสำหรับพื้นที่ที่เราต้องการข้ามคันนาสูงๆหรือ พื้นที่นาหล่มนะครับอันนี้ตอบโจทย์มาก คือถ้าจุดแข็งเนี่ยก็คือมันสามารถยกได้สูงเนี่ยผมยืนขนาบข้างเราก็เห็นแล้วว่าสูงได้แค่ไหน นะครับก็เหนือหัวเข่าขึ้นมาเห็นไหมเหนือหัวเข่าขึ้นมานี่ยกสูงสุดแล้วนะครับ นี่คือยกสูงพิเศษนะครับยกขึ้นไปแล้วก็พับขึ้นไปเหมาะสำหรับข้ามพื้นที่คันนาสูงและพื้นที่นาหล่มนะครับ ตอบโจทย์ได้ดีมาก นี่คือจุดแข็งและจุดเด่นนะแต่ถ้าพูดถึงจุดอ่อนเนี่ยมีอยู่แค่ อย่างเดียวคือเจ้าโรตารี่ตัวนี้หรือจอบหมุนตัวแขนกลางที่ผมกล่าวไปคือไม่ได้ใช้แขนกลางปรับเกลียวเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะปรับตั้งตัวแขนกลางได้แค่นั้นเองนะครับ ถ้าพูดถึงตัวนี้นะแต่ถ้าเราใช้ตัว โรตารี่หรือจอบหมุนตราช้างตัว RX 183F ธรรมดานั่นนะครับ ก็คือ ก็จะยกขึ้นมาแบบตรงๆเลย ระดับประมาณหัวเข่าเนี่ยครับประมาณนี้ยกขึ้นมาตรงๆเลย ใช้ร่วมกับแขนกลางที่ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงปกติได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้หางปลายกขึ้นไปตรงๆเลยข้อสังเกตง่ายๆเลยคือตัวนี้ครับแขนตัวเนี้ยตัวโครงเนี่ยคืออุปกรณ์ต่อพ่วงเนี่ยถ้าแขนสีดำเนี่ยก็คือตัว ยกสูงพิเศษ แต่ถ้าเป็นแขนสีส้มก็จะเป็นตัวธรรมดา ชุดเพลาตรงเนี้ยชุดเพลาขับเคลื่อนตรงเนี้ยหรือชุดแถบฝาปิดตรงเนี้ยถ้าเป็นชุดเพลาดำหมดตัวนั้นจะเป็น RZ 180 มันจะเป็นโรตารี่เขาเรียกว่าจอบหมุนแบบ ปั่นดินแห้งโดยเฉพาะ ตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ย คือสามารถ ทำงานได้ทั้งนาน้ำและนาแห้ง แต่ถ้าข้อแนะนำจริง นาน้ำเราลงได้ตั้งแต่รอบแรกถูกไหมครับ เราสามารถทำงานได้ตั้งแต่รอบแรกเลย แต่ถ้าเป็นดินแห้งเนี่ยเราต้องผ่านการพรวนดินมาก่อน ถึงจะไป ใช้ตัวนี้ได้นะครับ เนื่องจากใบมีดเนี่ยจะเป็นแบบใบซีนะครับ ไม่เหมาะสำหรับไปปั่น ดินแห้งตั้งแต่แรกโดยเฉพาะเนื่องจากจะมีผลต่อชุด ขับเคลื่อน ผมกลับไปเมื่อกี้ RZ 180 ใบมีดจะเป็นแบบใบ L ตัวนั้นน่ะจะเป็นแบบเฉพาะเลยสำหรับทำงานสำหรับนาแห้ง ปั่นได้ตั้งแต่รอบแรกเลย แต่ไม่เหมาะกับพื้นที่นาน้ำนะครับ ถ้าเราไปลงนาน้ำเนี่ยมันจะหนักข้อสังเกตเลยถ้าเป็นตัวนั้นน่ะ slipper clutch ที่ตัวยอยนะครับ ที่จะไปต่อห้องเกียร์เนี่ยช่วยเขาเรียกว่าช่วยรองรับกระแทก เวลาเราไปเจอดินแข็งเจอหินอะไรเงี้ยเนาะ slipper clutch นี่จะช่วยรองรับการกระแทกได้ดีกว่านะครับตัว RZ เนาะถ้าอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังเนี่ยจะมีทั้งผาน4ผานบุกเบิกนะครับผานในเรื่องของการไถนะครับไถบุกเบิกไถพรวนไถพรวนก็จะมีทั้ง ผาน6ผาน6เนี่ยรุ่นนี้50 แรงม้าเนี่ยเราสามารถเลือกผาน6แบบผาน6แกนกลางนะครับก็คือเป็นชุดเพลาแกนกลางที่หมุนไปพร้อมกัน หรือที่พิเศษนะสำหรับรุ่น 50 แรงม้าเราเลือกแบบผานพรวนแบบแยกกระทู้ก็ได้คำว่าแยกกระทู้ก็คือผานพรวน6ใบนี่แหละครับแต่กระทู้ใครกระทู้มันกระทู้ใครกระทู้มันชื่อรุ่นตัวนั้นน่ะ มันจะเป็นชื่อรุ่น DH 245-6 แต่เราสามารถยกใบที่ 3 ขึ้น แล้วก็ขยับแต่ละลูกให้เหลือ 5 ใบ ขยับระยะห่างนะครับในกรณีที่เราไม่ถอดผานนะแต่ถ้าเราจะถอดจำนวนกระทู้ให้เหลือแค่ 5 4 3 หรือแม้แต่ 2 ก็ถอดได้โดยคลายน็อต4ตัว เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ในคลิปต่อไปนะครับในเรื่องของชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษตัวนี้ที่ใช้ร่วมกับ L5018 นะครับผานพรวนแบบแยกกระทู้ตัวนั้นจะเหมาะสำหรับพื้นที่ดินแข็งนั่นแหละเพราะว่า มันจะไถได้ลึกกว่าถ้าเทียบเมื่อเทียบกับผานพรวนตัวที่มีเพลากลางหรือแกนกลางธรรมดาเนาะในเรื่องว่าด้วยเรื่องไถไปแล้วแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษก็จะมี ใช้ร่วมกับเครื่องอัดฟางนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหว่านปุ๋ยนะครับของคูโบต้า เครื่องปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ เครื่องปลูกอ้อย 420 นะครับ เป็นแบบหัวหมูเดียวนะครับตัวนี้ใช้เครื่องตัดหญ้า SX 145 ความกว้างเนื้องานจะได้1เมตร30ใช้ร่วมกับเจ้าแทรกเตอร์คูโบต้า L5018SP เจ้าคันนี้นะครับเครื่องพ่นอเนกประสงค์ก็ต่อได้ที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ L4018 ก็คือใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ เครื่องหว่านปุ๋ย เครื่องเจาะหลุม เครื่องเจาะหลุมก็ใช้ได้นะครับรุ่นนี้นะครับเครื่องเจาะหลุม L5018SP เจ้าคันนี้ครับก็ที่ผมไม่ได้พูดไม่ใช่อะไรเนาะก็เกียร์มันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ L Series จริงๆก็เกียร์หลักก็เหมือนกันเกียร์หลัก เจ้าคันนี้จะเป็นเกียร์ Constant Mate เหมือนกันเลยกับ L4018SP เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง8เกียร์นะครับระบบขับเคลื่อนเนี่ยก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกันถูกไหมครับแล้วก็ เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง8เกียร์เกียร์ Constant Mate ซึ่งเกียร์ Constant Mate ผมได้พูดชี้แจงไปแล้วนะว่าเกียร์ Constant Mate เนี่ยคุณสมบัติของตัวเกียร์ Constant Mate เนี่ยเวลาเข้าเกียร์เนี่ย แนะนำให้ผู้ใช้งานเนี่ยหยุดรถให้สนิทแล้วก็เหยียบคลัตช์เพื่อเข้าเกียร์คันเกียร์หลักนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ขับเคลื่อนในกรณีที่ต้องการที่จะเปลี่ยนทิศทางก็เป็นแบบ Synchro Shuttle นะครับ Synchro Shuttle ต้องการที่เดินหน้าถอยหลังโดย ไม่ต้องหยุดรถสนิทแต่ต้องเหยียบคลัตช์ช่วยนะครับตัวนี้เวลากลับหัวงานอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ที่เราเห็นจะเป็นคันควบคุมใบมีดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็มีเกียร์ส่งกำลังไปที่ PTO เนี่ยก็2ระดับเช่นเดียวกัน540รอบและ750รอบต่อนาที นะครับอันนี้คือให้ดูตำแหน่งของคันควบคุมของคันเกียร์นะเกียร์หลักก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ เกียร์หลักจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะระหว่างกลางผู้ขับขี่นะครับอันนี้คันควบคุมใบมีดเนาะที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ตรงนี้คือคันเร่งอันนี้คือคันเบรกนะครับตัวนู้นคือคลัตช์นะครับตัวนี้คือตัวควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วง3จุดตัวนี้คือคันเกียร์เปิดของตัวเพลา PTO นะครับคันเกียร์หัวสีเหลืองนะที่ผมกล่าวไปนะครับด้านซ้ายหัวสีส้มตรงนั้นอันนั้นเป็นคันเกียร์ของกระต่ายและเต่าในกรณีที่เขาเรียกว่าเกียร์ช้าเกียร์ไวนะครับถ้าเรา เข้าเกียร์หลักมันมี4เกียร์4เกียร์ตรงกลางนี่ใช่ไหมครับ4เกียร์ทีนี้เราไปคุมตรงที่กระต่ายกับเต่าถ้าเราเข้ากระต่ายก็จะเริ่มที่5 6 7 8เลยเนาะที่ผมบอกไป8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับตรงนี้จะเป็น คันเร่งมือนะครับคันเร่งมือแล้วผมลืมบอกไปว่าถังน้ำมันถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยตัวนี้จะบรรจุได้สูงถึง48ลิตรนะครับตัวนี้ นะครับ48ลิตร เจ้าคันนี้นะครับ นี่คือ ถ้าพูดถึงความเขาเรียกว่า ระยะฐานล้อเนี่ยถ้าของ40แรงเนี่ยจะอยู่ที่เมตร60ใช่ไหมครับแต่ระยะฐานล้อของ50แรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่เมตร90ระยะฐานล้อนะ ขนาดของยางเนี่ยยางและกระทะเนี่ย กระทะเนี่ยใช้กระทะเดียวกันขนาดความกว้างนะ 26 นิ้ว แต่เจ้าแทรกเตอร์ 50 แรงม้าเนี่ย ความกว้างของหน้ายางเนี่ยจะอยู่ที่ 13.6 นะครับ 13.6 นิ้วนะครับ คือความแตกต่างก็จะ แตกต่างกันอยู่ที่หน้ายาง หน้ายางก็จะคือแคบและกว้างต่างกันแค่เพียง 1 นิ้วโดยประมาณนะครับ ส่วนเจ้ากระทะล้อหน้าและ ล้อ ขนาดยางล้อหน้านะ กระทะล้อหน้าเนี่ย จะอยู่ที่ นี่ครับ 18 นิ้วนี่ จริงๆก็จะมีบอกขนาดอยู่แล้วที่ยางเนาะใช้ยาง 18 นิ้วแล้วก็กระทะนะ 18 นิ้วแล้วก็ความกว้างของ ขอบล้อเนี่ยจะอยู่ที่ 8 นิ้ว นะครับ นี่เลยจริงๆถ้าจอดเทียบเงี้ยเรามันก็ดูใกล้เคียง แต่ถ้าว่า เรามาดูด้านข้างเนี่ยคือช่วงล้อเนี่ยตัว L5018 เนี่ยจะกว้างกว่าเขาเรียกว่าจะมีความยาวกว่า นะครับ ตัวนี้ก็ระบบคานหน้าอะไรชุดเฟืองก็เป็นแบบเฟืองเฉียงระบบ ที่ว่าจะมีถ้าของ 5 L5018 SP ครับผมจะให้สังเกตนิดนึง เนี่ยจะมีชุดการ์ดป้องกันตัวคันชักลูกหมากนะ หรือว่าป้องกันเศษฝุ่นละอองอะไรเงี้ย ไป กระทบต่อพวก ชุดขับเคลื่อนล้อหน้า แต่ถ้าเราดูของ L4018 SP จะไม่มีนะครับ เนื่องด้วยเจ้าคันนี้มันจะ คล่องตัวกว่า แล้วก็ไม่ได้ว่าจะ เหมาะสำหรับ การไปเจอสิ่งเจือปนอะไรเยอะนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็พอสมควรแล้วครับ ก็ หวังว่า ลูกค้าทุกท่านหรือท่านผู้ชม จะ ประทับใจหรือว่าจะ ชอบในการ พูดถึงเจ้า L Series ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ คือ ต้องพูดก่อนเลยว่าที่ผมกล่าวไปครับ เจ้าแทรกเตอร์ 2 รุ่นนี้ L Series รุ่นยอดนิยม 40 แรงม้าและ 50 แรงม้า บางทีลูกค้าอาจจะตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ที่ผมบอกไป 40 แรงดีหรือ 50 แรงม้าดี ก็นี่แหละครับ ตัวนี้ 3 สูบเนาะ ตัวนี้5ขอโทษครับ ตัวนี้ 4 สูบนะครับ 4 สูบกับ 3 สูบ นะครับ และเจ้าคันนี้มันเครื่องยนต์มีขนาดเครื่องยนต์ที่ กำลังแรงม้าที่เยอะกว่านะครับ เครื่องยนต์เจ้านี้ที่ผมบอกไปแล้วว่า เครื่องยนต์ขนาด 2,434 ซีซี เป็นเครื่องยนต์ขนาดที่อยู่ในรถแทรกเตอร์ MU Series ดังสโลแกนที่ว่าครับ L Series ของเรารุ่นใหม่ หลอมรวมสิ่งที่ใช่ถูกใจทันทีที่สัมผัส แต่ ก็ตามสโลแกนนะ คือลูกค้าส่วนใหญ่ที่ได้จับได้ทดลองหรือได้ใช้งานเนี่ย ก็คือถูกใจจริงๆ นะครับ ถูกใจมากลูกค้าบอกว่าโอเคเลยแหละ อย่างไม่ว่าจะเป็นลังเลอยู่เป็นแบบ 40 แรงหรือ 50 แรงม้า คือก็เป็นคำตอบได้เลยว่า คือพอได้จับปุ๊บคล่องตัวจริงๆ รถรุ่นนี้คล่องตัวจริงๆครับ คล่องตัวไปได้ทุกสภาพพื้นที่ นะครับทำงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานนาหรืองานไร่ ถ้าหากลูกค้ามีความสนใจเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์คูโบต้าก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่คูโบต้าสรรค์วิทยุ สุพรรณบุรีครับช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube TikTok นะครับ หรือสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 035581889 หรือว่าจะติดต่อมาได้ที่เบอร์ผมก็ได้ครับอันนี้ 0892549683 อันนี้เป็นเบอร์ของผมเองครับเซลเต้โทรปรึกษาได้ครับจะออกรถรุ่นไหนดีเหมาะกับงานพื้นที่ตรงไหนนะครับสอบถามได้ปรึกษาได้นะครับยังไม่ออกตอนนี้ก็ปรึกษาได้ นะครับก็มีอะไรให้ช่วยเหลือติดต่อมาได้โปรโมชั่นที่พิเศษนอกเหนือจากนี้อีกก็คือในกรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะใช้เงินดาวสูง ดาว 50% ขึ้นไปลูกค้าสามารถเลือกรับส่วนลดดอกเบี้ยเพิ่มหรือจะเลือกช่วยเหลือเงินดาวเพิ่ม ก็ได้นะครับอันนี้เรามี โปรพิเศษตรงนี้ช่วยเหลือลูกค้าดูแลให้อยู่นะครับส่วน ถ้าต้องการจะออกรถปรึกษาเกี่ยวกับการออกรถเรามีโปรแกรม ฟรีดาวน์ฟรีอุปกรณ์3ชิ้นนะครับก็สามารถติดต่อมาได้สอบถามเกี่ยวกับ ข้อมูลการออกรถการใช้เอกสารออกรถหรือ ไม่ว่าจะเป็น สอบถามโปรโมชั่นไว้ก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โทรมาได้เลยที่ 035581889 หรือเบอร์ผม 0892549683 เรามีอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรกลการเกษตรที่ครบครันนะครับแนะนำโทรติดต่อมาได้ที่คูโบต้าสรรค์วิทยุ สุพรรณบุรีวันนี้เซลเต้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมเหมือนนักร้องเลย